สวัสดีครับผมเอสกฤษดาชัยวดีทิพย์ครับกับรายการขี่เสือเที่ยว
วันนี้ผมจะพาขี่เสือเที่ยวแถวย่านริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ถือว่าฮิตมากๆย่านหนึ่งของกรุงเทพครับ เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวสุดๆ เพราะมีสถานที่น่าสนใจมากมายให้เลือกไปตามใจชอบเลย นั่นก็คือย่านท่าพระอาทิตย์และท่าพระจันทร์ครับ โดยทั้งสองย่านนี้เคยเป็นที่ตั้งของป้อมปราการสองในสิบสี่ป้อมที่สร้างขึ้นเมื่อสถาปนากรุงเทพเป็นราชธานี จึงทำให้ทั้งสองย่านนี้มีชื่อที่คล้องจองกันครับ
และนี่ครับคือเลนจักรยานครับบนถนนพระอาทิตย์ ซึ่งเขามีการจัดวางจัดเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบมากก็คือรถจะไม่สามารถเข้ามาจอดได้ถ้าจะเห็นก็คือจะมีแนวกั้นขวางรถเพื่อไม่ให้รถเข้ามาจอดก็ทำให้คนที่ปั่นจักรยานอย่างเราปั่นได้ง่ายขึ้น ถนนปั่นจักรยานเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มแพร่ไปหลายๆที่ในกรุงเทพแล้วแหละแต่อาจจะยังไม่เยอะมากส่วนมากก็เป็นแต่เลนนะฮะแต่มันไม่จะไม่มีที่กั้นเหมือนที่ถนนพระอาทิตย์เส้นนี้ก็เลยทำให้มีรถจอดขวางเต็มไปหมดเลย ครับและนี่ครับเป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ทางกทมได้ มีรถจักรยานไว้ให้เราเช่ายืมครับสำหรับคนที่ไม่มีรถจักรยานนะฮะสามารถมาเช่ายืมได้ที่นี่ตรงนี้ก็คือตรงถนนพระอาทิตย์ครับแล้วก็อยู่ตรงข้างๆป้อมพระสุเมรุพอดีเลย ถ้าสมมติว่าอยากจะปั่นจักรยานเมื่อไหร่ก็ เช่าที่นี่ได้เลยฮะ ร้านนี้ถือว่าอร่อยมากเลยครับ ก็คือถ้าสมมติเราปั่นมาเหนื่อยๆเนี่ยแวะพักกินตรงเนี้ย ใช้ได้เลยร้านนี้ฮะจะอยู่ตรงข้าม ร้านไอ้ปั๊มน้ำมันปตท อยู่ตรงหน้าซอย สามเสนซอยห้าบ้านเขาจะออกสไตล์แบบ บ้านๆนะเป็นบ้านที่ทำแบบเปิดขึ้นมาไม่ได้ตกแต่งร้านสวยงามแต่คือฝีมือเขาใช้ได้เลยฮะ
วัดสามพระยาเป็นพระอารามหลวง สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สามมีพระยาสามคนร่วมกันบูรณะวัดขึ้นใหม่ จึงได้ชื่อพระราชทานว่าวัดสามพระยา สิ่งที่โดดเด่นของวัดสามพระยาคือ สถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างของไทยและจีนอย่างวิจิตรงดงาม ซึ่งสามารถเห็นได้จากพระอุโบสถ ซุ้มประตู และจิตรกรรมฝาผนังภายในวัดอย่างที่เห็นครับ
หลังจากที่เราปั่นจักรยานกันมาเหนื่อยๆแล้วนะ ก็มาแวะพักที่วัดสามพระยา ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออมันร่มเย็นบรรยากาศมันร่มเย็นมาก รู้สึก แตกต่างจากเวลาเราอยู่นอกวัดอะเนาะ และสิ่งหนึ่งที่ วัดทุกวัดมีความคล้ายคลึงกัน ก็คือทั้งทางด้านสถาปัตยกรรม ประติมากรรม แล้วก็จิตรกรรมฝาผนัง ไม่ว่าลวดลายมันจะเป็นยังไงความแตกต่างมันจะออกมาเป็นแบบไหน แต่สิ่งที่ผมรับรู้ได้คือ ความสวยงาม ที่ถูกสื่อออกมาผ่านภาพ แล้วก็สิ่งก่อสร้างเหล่านี้ ก็ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในเมืองที่มีแต่ความวุ่นวายนะครับ แต่มันก็ยังมีที่ที่หนึ่งที่จะให้เราพักสงบจิตใจและร่างกาย นั่นคือวัด และในกรุงเทพครับก็ยังมีวัดอยู่อีกหลายๆที่ไม่ใช่แค่วัดสามพระยาแห่งนี้ที่สามเสน ยังมีอยู่ทั่วกรุงเทพไปหมด ยังไงก็ลองมาแวะพักกันที่นี่ได้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ผมคิดว่า ทำให้เราได้สงบทั้งร่างกายและจิตใจเลยทีเดียว
เทคนิคสำหรับนักปั่น หนึ่ง จักรยานควรเลือกขนาดที่เหมาะสมกับร่างกาย อานและแฮนด์ควรปรับให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม หลักการง่ายๆคือเวลาปั่นขาไม่ควรต้องเหยียดจนสุด และเท้าต้องสามารถแตะพื้นได้สบายๆ สอง เช็คสภาพเบรกทุกครั้ง และสวมหมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่จักรยาน สาม หากมีสัมภาระควรใช้กระเป๋าเป้สะพายไว้ด้านหลังให้กระชับ หรือติดตั้งตะกร้า กระเป๋าทัวริงกับจักรยาน ไม่แนะนำให้แขวนไว้กับแฮนด์จักรยาน สี่ เคารพกฎหมายจราจร เพราะรถทุกประเภทใช้ถนนร่วมกัน และไม่ควรขับขี่บนทางเท้า ห้า เคารพสัญญาณไฟจราจร ไฟแดงหมายถึงหยุดสำหรับรถจักรยานเช่นเดียวกัน หก ตื่นตัวกับเหตุการณ์รอบตัว ไม่ควรใส่หูฟังขณะขับขี่ เจ็ด ถ้าไม่แน่ใจในความปลอดภัยของเส้นทางข้างหน้า หรือพบอุบัติเหตุควรลงจากรถแล้วจูงแทน แปด หากต้องเบรกจักรยานอย่างกระทันหัน ให้ทิ้งน้ำหนักตัวลงที่อานจักรยาน แล้วเบรกล้อหลังก่อน ค่อยเบรกล้อหน้า เก้า การขับขี่ในเวลากลางคืน ควรมีไฟสีขาวติดด้านหน้าจักรยาน และไฟสีแดงที่ด้านหลังจักรยาน เพื่อให้เพื่อนร่วมถนนสามารถมองเห็น สิบ หมั่นซ่อมบำรุงจักรยานเป็นประจำ
สวัสดีครับพี่โรจน์
สวัสดีสวัสดีครับ
พี่โรจน์ครับเป็นเจ้าของร้านเดอะชนบทครับที่อยู่ถนนสามเสน
ครับถนนสามเสน
ใช่ครับ ก็วันนี้ก็มานั่งพักผ่อนร้านพี่โรจน์นิดนึง
อ่ายินดีต้อนรับ
ก็เลยเห็นการตกแต่งของพี่โรจน์ก็เลยอยากจะถามว่าแบบพี่โรจน์ขายอะไรบ้าง แล้วของ
ขายอะไรบ้าง <coughs> ถ้าคนทั่วไปดูมันก็คือของที่ระลึกเป็นไทยๆเป็นของที่ระลึก
อืม
แต่แต่จริงๆถ้าดูดีๆเนี่ย มันจะเป็น สไตล์ที่มัน เป็นไทยแบบว่าเอื้อมถึงง่ายคือ
อืม
คือมีความเป็นชาวบ้านหน่อยมันไม่ได้เป็นไทยแบบชั้นสูงไง
ก็คือมาตามชื่อเลยเดอะชนบท
ใช่ก็ชอบ
อืม
ชอบแบบบ้านนอกแต่เอาความเชยมาทำให้มันเท่หน่อย
I like Ben the most.
เห็นบอกว่าสมัยก่อนพี่โรจน์เคยออกแบบฟอนต์ด้วย
เราเป็นนักออกแบบนะแล้วทีนี้อยู่กับตัวหนังสือเยอะ
อืม
ก็หนีไม่พ้นต้องเอาตัวหนังสือมาทำมาหากินอ่ะ ก็มาออกแบบในงาน งานสินค้าของที่ระลึกของตัวเองสไตล์ให้มันเป็นไทยโดยเครื่องมือที่สำคัญก็คือตัวหนังสือ
อืม
นะตัวหนังสือเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญนี้พอทำไป นานๆเนี่ยมันมี ความต้องการสไตล์เฉพาะอย่างที่ชัดก็คือหนังฟ้าทะลายโจรเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไม่มีตัวหนังสือที่มันเข้ากับหนังเราก็ต้องทำขึ้นมาเอง หลังจากฟ้าทะลายโจรเนี่ยก็เลยแบบว่าสนใจว่าฟอนต์มันทำยังไงก็ทำมันเรื่อยๆแต่ละฟอนต์เนี่ยมันทำนานมันก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ สมัยก่อนก็ทำอยู่ ก็หลายตัวเพราะหนังของพิสิทธิ์พี่พิสิทธิ์ศาสนเที่ยงก็จะจะเป็นคนทำฟอนต์ให้แก
ใช้จักรยานบ่อยไหมพี่ชีวิตมีจักรยานเข้ามาเกี่ยวพันบ่อยไหม
ถ้ามาอยู่ร้านเนี่ยก็ใช้เกือบทุกวันเออ
แล้วพี่คิดว่ามีพี่เคยมีทัศนคติยังไงเกี่ยวกับจักรยานนะพี่ประมาณว่าจักรยานมันมันมันช่วยอะไรเราได้บ้าง
เอาเอาเฉพาะเราละ
เอาได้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 
นะอย่างเราเนี่ยเราใช้ประโยชน์กับมัน เราใช้ประโยชน์กับมันจริงๆเพราะว่า
อืม
มันก็ช่วยเรา ให้มันสะดวกสบายขึ้น เรา ซื้อของเราก็มีตะกร้าใส่
อืม
คือคือเราใช้ใช้จักรยานเพื่อมาเสริม เสริมชีวิตประจำวันเรานะเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น
เสริม อืม
อะไรอ่ะเป็นปกติเป็นปกติสุขมันเสริมให้มีปกติสุขอ่ะ
อืม อืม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 
ไม่รู้จะพูดว่ายังไง
เสริมให้แบบชีวิตเราแบบเออทำอะไรสะดวกขึ้น
เออซึ่ง
ให้มันอืม
ซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ราคาไม่แพง
สมัยนี้เขาก็มีแบบการรณรงค์ให้ปั่นจักรยานมีจุดพักจักรยานอะไรอย่างนี้ด้วยพี่โรจน์คิดว่า อันนี้มันเป็นแค่เพียงว่ากระแสหรือว่ามันเป็นแบบ
เป็นเป็นกระแส
อืม
แน่นอนเป็นกระแสแต่ก็ยังโชคดีที่กระแสนี้มัน มันอยู่ที่ พัฒนาขึ้น
อืม
แนวโน้มแต่ว่าอัตราอาจจะไม่ไม่ไม่เร็วนักแต่แต่
อืม
ถือว่าดีนะ
อืมอืม
ที่ที่มันมีกระแสนี้อยู่มีเป็นกลุ่ม
อืม
ที่ออกไปนัดกันออกไปขี่ อย่างน้อยก็เพื่อสุขภาพ ลดมลพิษอะไรเงี้ย แล้วก็ คนขายจักรยานก็มีอาชีพเอาจักรยานร้านซ่อมก็มีอาชีพก็ก็ดีอ่ะก็ทำให้
อืม
กิจกรรมมันเกิดขึ้นแล้วก็ปลูกฝังบางอย่างเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะฮะโดยราคาไม่แพงเปิด
อืม อืม
เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ สังเกต ที่ที่แตกต่างออกไปเพราะเวลาเรา ขี่ไปที่อื่นเราก็จะสังเกต สภาพแวดล้อม คือคือผมเชื่อว่าการเรียนรู้เนี่ยมันอยู่กับที่ไม่ได้เราจะเรียนรู้อะไรเนี่ยเราต้องเอาตัวออกไปข้างนอกจักรยานเป็นอุปกรณ์ที่ดีที่พาเราให้ ไปสู่การเรียนรู้ข้างนอก แล้วตอนนี้มันเป็นกระแสปุ๊บก็ถือว่าดีเพราะว่าทุกคนจะเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ของตัวเอง
Says he's gonna atomize you. He gave me anthrax. He fucking gave me anthrax. Anthrax. Anthrax.
ชักจะหิวแล้ว แวะร้านนี้เลยดีกว่า โรตีมัตตบะชื่อดัง ตั้งอยู่ตรงหัวมุมถนนตรงข้ามกับป้อมพระสุเมรุ เมนูที่ผมขอแนะนำเลยวันนี้ คือโรตีแกงมัสมั่นครับ
หอมเครื่องเทศมากครับ แล้วก็รสชาตินี่เข้มข้น เนื้อแป้งเนื้อแป้งนี่ก็แบบ กรอบกำลังดีเหนียว อร่อยครับ และนี่ครับเป็นอีกหนึ่งจาน ที่ผมคิดว่า อยากจะลองของร้านนี้ครับ อยากกินส่วนตัวเลยตอนนี้ อันนี้เขาเรียกว่าไก่แคนดูรี เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันเลยนะครับ โอเคอ่ะ สวัสดีครับพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตนะครับแห่งร้านเวโรโดมครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เขากันว่าทำไมเวโรโดมถึงอยู่ในแผนที่จักรยานนะฮะ
ร้านนี้นะครับผมไม่ใช่เป็นแค่ร้านกาแฟครับแต่เป็นร้านที่เกี่ยวจักรยานด้วยซึ่งความต้องการของพี่แนนเจ้าของร้านนะครับผมเขาต้องการที่จะทำเหมือนเป็นศูนย์กลางของจักรยานครับคือสื่อสารเรื่องเกี่ยวจักรยานกันคือคนสามารถมาชิมกาแฟแล้วก็รับเรื่องจักรยานไปในตัวด้วยอย่างเช่นมีทริปจักรยานหรือต้องการความรู้เรื่องจักรยานจะมีหนังสือพวกจักรยานให้อ่าน หรือบางครั้งก็มีทริปจักรยานจัดกันอย่างเงี้ยฮะจะไปเที่ยวกัน
แล้วทำไมร้านเนี่ยครับถึงชื่อว่าเวโรโดมอะครับพี่
คำเดิมคือเป็นเวโรโดมที่เขาไว้แข่งกันใช่ไหมฮะเวโรโดมความจริงเวโรโดมเนี่ยเวโรเนี่ยมาจากคำว่าจักรยานส่วนโดมอะครับมาจากโดมธรรมศาสตร์ความจริงเวโรโดมเนี่ยจะเขียน D R O M E ใช่ไหมฮะแต่ว่าโดมไม่ใช่โดมของธรรมศาสตร์ ซึ่งในการแบบนับถือสถานที่ด้วยฮะ
ก็คือเรามาอยู่ในที่เขาก็
แล้วการมารวมกันเป็นเวโรโดม
อ่า
ต้นตุลา
แล้วคำถามอีกเรื่องหนึ่งฮะก็คือนักปั่นที่ขับมาที่เนี่ยครับเยอะหรือเปล่าฮะแต่แต่ละวันหนึ่งเลย
ส่วนมากเขาจะจบทริปกันมาแบบปั่นรอบสนามหลวงสมมติเขาออกกำลังกายรอบสนามหลวงก็มามาแวะมาร้านหรือไม่รถมีคนจักรยานเสียซ่อมหาที่ซ่อมไม่ได้ก็มาร้านก่อนเพราะว่าร้านเรามีอะไรสำรองพอพอซ่อมได้เช่นปะยางเติมลม
เออ
อะไรเงี้ยแล้วก็เครื่องมือซ่อมบางชนิดเรามีให้ยืมได้ครับ
แล้วพี่โอ๊ตฮะเคยปั่นไปที่ไหนไกลที่สุดเลยหรือเปล่า
ไกลที่สุดไปทิเบตครับผม
ทิเบต
ครับผม
จากไหนไปทิเบตครับ
จากไทยไปทิเบตครับผมผมเริ่มต้นที่เชียงใหม่ครับผมผมเลยนั่งเครื่องบินไปลงที่เชียงใหม่เพราะพาพาแม่เที่ยวด้วยแล้วก็ไปจากเชียงใหม่ไปเชียงแสน ครับ
แล้วเป็นระยะทางเท่าไหร่ในการปั่นไปทิเบตพี่
อันนั้นจำไม่ได้เหมือนกันนะน่าจะประมาณเกือบห้าพันโลได้ฮะ
ห้าพันโลการปั่น
ครับระยะเวลาในการเดินทางนั้นห้าเดือนฮะแต่ว่าเวลาล้อหมุนจริงๆประมาณประมาณสามเดือนเพราะว่ามีบางเมืองเราอยู่ยาว
แล้วเป็นไงทริปนั้นมีความรู้สึกว่าประทับใจอะไรในจักรยานของเรามากขึ้นหรือเปล่าฮะ
ผมว่าความรู้สึกผมรู้สึกว่าจักรยานมันมันทำได้มากกว่าที่เราคิดว่าเราเราทำได้ไงเนี่ยเราปั่นมาถึงทิเบตได้มาสูงสุดของโลกหลังคาโลกได้เนี่ยด้วยจักรยานสองล้อด้วยที่ไม่ต้องใช้น้ำมัน มันรู้สึกสุดยอดที่สุด ไม่คิดว่าจักรยานจะทำได้
หลังจากที่ได้คุยกับพี่โอ๊ตมา ผมรู้สึกว่าพี่โอ๊ตเป็นคนแบบ เจ๋งมากเลย เพราะว่า เขามีแนวคิดที่แตกต่างออกไปจากคนเมือง คือเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตสมถะ เลือกที่จะใช้ชีวิตกับจักรยาน ด้วยเหตุผลที่ว่าจักรยานเนี่ยทำให้เขาได้มีอิสระมากกว่าการขับรถ ได้รู้สึกว่าไม่ไม่ได้อยู่ในชุมชนที่แออัด และเขาเป็นคนที่เป็นคนที่ประหยัด เขาเก็บเงินบาทหนึ่ง ทุกๆหนึ่งกิโลเมตร เพื่อที่จะเอาไปซ่อมจักรยาน ผมคิดว่าเขาเจ๋งมากเลย
เที่ยว แต่ก่อนจะจากกันไปครับเรามารู้เรื่องสุขภาพดีๆกัน กับช่วง สุขสร้างได้บายบี สวัสดีครับ
Operation บิม หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจากออบริชบิมไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ
โรคเบาหวานเกิดจากความผิดปกติของร่างกายที่มีการผลิตฮอร์โมนอินซูลินไม่เพียงพอ หรือเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ฮอร์โมนอินซูลินเป็นฮอร์โมนที่ถูกสร้างขึ้นที่ตับอ่อน มีหน้าที่คอยช่วยให้ร่างกายเผาผลาญน้ำตาลมาใช้เป็นพลังงาน เมื่อร่างกายสร้างฮอร์โมนอินซูลินได้น้อย หรือไม่สร้างเลย จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนี้ ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานจะมีอาการเบื้องต้นคือ ปัสสาวะมากขึ้นและบ่อยขึ้นในเวลากลางคืน เหนื่อยง่าย ไม่มีเรี่ยวแรง น้ำหนักตัวลดโดยไม่ทราบสาเหตุ ติดเชื้อบ่อยกว่าปกติ สังเกตได้จากเมื่อเป็นแผลแล้วแผลจะหายยาก
น้ำหนักผมเนี่ยอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบกว่าได้เจ็ดสิบสามก็อยู่ในช่วงนี้ฮะ
อืม ครับ
ผมไปทำงานได้อยู่ประมาณสักสามเดือนน้ำหนักผมลดลงมาเหลือห้าสิบเก้าพอน้ำหนักมันลดตาก็เริ่มพร่าเหมือนกับผมเนี่ยมองอยู่ในหมอกเลยหมอกที่หมอกทึบๆอ่ะช่วงที่ผมมีอาการช็อกเนี่ยมันแบบว่ามองไปเนี่ยมันพร่าไปหมดเลยแล้วผมรู้สึกเพลียแล้วแบบว่ากลางวันเนี่ยหลับตลอดไม่หลับก็ไม่ได้นั่งสับประงกนั่งสับประงกตลอดพอเล่าอาการให้นายแพทย์ฟัง
อืม ครับ
นายแพทย์เขาบอกว่าสงสัยจะเป็นเบาหวานพอเช็คเลือดออกมาเนี่ยก่อนทานอาหารนะฮะแล้วก็หลังทานอาหารเนี่ย
ครับ
ค่ามันอยู่ที่ประมาณห้าร้อยครั้งแรกนี่กลางคืนเนี่ยก่อนนอนในสองแคปซูล
สองแคปซูล
เช้านี่สองแคปซูลหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสัก
ไหนบ้างครับ
ช่วงช่วงเดือนแรกนะ
ครับ
เริ่มลดละ
อะไร
ลดมาเหลือร้อยเจ็ดสิบกว่า
อ๋อน้ำตาลครับ
เมื่อเช้านี้ผมเพิ่งไปหาหมอมานะฮะผมหมอเขานัดเจาะเลือดตรวจเลือดผมอยู่ที่ร้อยสี่
ครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่ไม่ใช่ร้อยสี่สิบนะครับ
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
โอ้โห
แล้วอยู่ระดับนี้ทั้งหมดหกเดือนเจ็ดเดือนมาแล้วบางเดือนนี้ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำไป
อืม
บางเดือนไม่ถึงร้อย
ครับ
เดี๋ยวนี้นะฮะผมเหมือนผมอายุสี่สิบอะ
นี่
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะรู้
มันจะอ่อนเพลียไม่มีแรง
อ่อนเพลียไม่มีแรงและอะไรมันก็ไม่มีแรงไปหมด
เออกว่าคนเริ่มสนใจขึ้นมาทันทีเลยนะฮะแล้วเออแล้วที่บอกว่าตาพร่ามัวเดี๋ยวนี้เป็นไหมฮะ
ไม่เป็นละฮะใส
ใสชัดเลย
ครับมองอะไรก็ชัดนะฮะ
โรคข้อเสื่อมเกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อน ซึ่งมักจะมีอาการปวดข้อ เคลื่อนไหวข้อได้ลดลง อาจมีเสียงกรอบแกรบที่ข้อ สาเหตุของข้อเสื่อมอาจเป็นผลมาจากการใช้ข้อทำงานมากเกินไป
เป็นเมื่อ
ปีห้าสาม
ตอนนี้ห้าเจ็ดสี่ปีผ่านไป
ค่ะ คือเนื่องจากว่าเราก้าวลงจากบันได แล้วจะมีเสียงดังกึกที่หัวเข่าขัดเลยค่ะ แล้วก็ปวดเลย แล้วก็พอปีห้าสี่เนี่ยมันก็มีอาการเพิ่มขึ้น คือหมอก็จะนัดทุกหกเดือนอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็สามเดือนแล้วแต่อาการ
ครับ
จนกระทั่งเมื่อปี ห้าห้าที่มันปวดข้างซ้ายอะนะคะ
ครับ
มันปวดมากขึ้นอาการคือข้อเข่ามันจะบวมแล้วก็
ร้อน
ร้อนปวดอย่างรุนแรงไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าจะต้องฉีดสเตียรอยด์โอเคไหม
เข้าไปในข้อเข่า
ฉีดเข้าไปในข้อเข่าหมอบอกว่าถ้าฉีดเนี่ยมันจะหายปวดโอเคงั้นเราเอาเพราะว่าเราทนไม่ไหวแล้วก็เลยหมอก็เลยฉีดสเตียรอยด์ให้หนึ่งเข็ม
นั่นคือวิธีการรักษา
ใช่ค่ะ
ณขณะนั้น
ณขณะนั้นที่มีอาการปวดมากก็คือคุณหมอก็จะนัดไปหาทุกสามเดือนอย่างเงี้ยค่ะอาการปวดมันเริ่มรุนแรงมากขึ้นที่เราเคยนั่งแบบห้องน้ำเนี่ยค่ะก่อนจะลุกคือต้องแบบต้องหาอะไรจับให้มั่นแล้วค่อยๆพยุงตัวขึ้นปวดแบบทรมานมากใส่กางเกงก็ไม่ได้เพราะขาเวลาเรายกขึ้นเนี่ยมันก็จะปวดใช้มันปวดมากเวลาออกจากงานเพื่อจะพักตัวเองประมาณตุลาห้าสิบห้าตอนแรกเราก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกเราจะหายหรือไม่หายแล้วก็มาฟังอาจารย์บรรยายด้วยค่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยทานสูตรสีชมพูอะค่ะค่ะ
อ่าฮะสามวันแรกเป็นเช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วก็พอหลังจากวันที่สี่ก็เป็นเช้าสองเย็นสองจะมีอาการหนึ่งคืออาการที่เราตึงจากสะโพกจนกระทั่งถึงส้นเท้าคือเอ็นร้อยหวายมันจะตึง
อ่า
แล้วก็พอทานไปสิบห้าวันเนี่ยอาการตึงมันหายไปเลย
อันนี้ร่วมกับยาหมอที่ให้อยู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะยกยาหมอด้วยไปหาคุณหมออีกคุณหมอก็บอกว่าเอออาการก็ดีขึ้นแล้วคุณหมอก็ไม่ให้ยาพวกแก้ปวดแล้วก็คลายกล้ามเนื้อค่ะ
อ่า ก็กลับมาต่อเลยไหมฮะ
ต่อค่ะตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามกราประมาณสี่เดือนค่ะถึงกุมภาแล้วก็ไม่มีอาการอักเสบคือไม่มีอาการบวมไม่มีเข่าไม่ไม่ร้อนอีกเลยสี่เดือน
อาการดีขึ้น
ค่ะในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาอาการปวดแบบทรมานไม่มีอีกเลยแล้วก็อาการอักเสบแบบบวมแดงก็ไม่มีไม่แบบที่ร้อนก็ไม่มีค่ะ
อาการตึง
ไม่มีค่ะ
ไม่มาอีกเลย
ไม่มาอีกเลยค่ะ
ทั้งๆที่น้ำหนักก็ไม่ลดลงด้วยนะ
น้ำหนักก็ไม่ลดลงด้วย
Operation บิม สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ วันนี้คุณบิมแล้วหรือยัง
ทั้งอิ่มทั้งสนุกกันมาทั้งวัน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในรายการขี่เสือเที่ยวกับผม เอ็ดกฤษดาชัยวริทิพย์สวัสดีครับ